ปี้หนานเล่เตรียมตั๋วเผา ครับผม
ก็เดี๋ยวบอกไฟจะยิงเข้ามาทางนี้เด้อ สำหรับที่อยู่ในศาลานี่ก็อยู่ห่างๆ หน่อย
เลยเหรอ อ๋อ พี่
เดี๋ยวบอกไฟจะยิงเข้าไปนี่จะ
นั่นเอา ใส่สีน้อยอ่ะ โอเค
ครับ ตังบนเรียบร้อยแล้วครับ บ่เรียบร้อยเตี้ย เอาดอกไม้จันทน์ขึ้นไปหมดเด้อ เอาดอกไม้จันทน์ขึ้นไป
บุ้มบุ้มเลย สวยงาม สวยงาม มันมีบุ้ม
เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยก็จะได้นิมนต์ท่านพระคุณเจ้า นิมนต์ตุ๊เจ้าทักษิณ ทีปวังโสนะครับ ครูบาทักษิณ วัดหนองตองได้จุดไฟ ก็ขอเชิญทุกท่านได้พร้อมกันยืนขึ้นเด้อ เพื่อเป็นการไว้อาลัยนะครับ ตอนนี้ตังครูบาทักษิณก็จะได้จุดไฟประชุมเพลิงศพของพงษ์ชรินทร์ บัวบานแล้วนะครับ ก็ขอหื้อดวงวิญญาณของพงษ์ชรินทร์ บัวบาน หรือว่าไอ้ปุ้ย จงไปสู่สุคติสรวงสวรรค์วิมานแมนในแดนสัปปายภพด้วยเทอญนะครับ ตังปุ้นบอกไฟจะไปเด้อ จะไปตังในศาลานะครับ
เฮ้ย ขนมนี่พี่